เรามาจะติดตั้ง แร๊คท้าย ADV หนึ่งหกศูนย์ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งหกศูนย์ ที่เราทำมานะฮะอ่ะดูหมุนซ้ายหมุนขวาดูหน่อย ตัวขายึดเราจะเป็นหกมิลนะฮะ ชี้ให้ดูหน่อย ความหนาของขายึดนะฮะ นะฮะตรงนี้นะครับ เอียงเอียงไปเอียงมาเอียงไปเอียงมา อ่าเนี่ยฮะ จะหนามากนะครับ ต่างจาก งานทั่วไปนะครับ ลองดูด้านข้างครับ ด้านข้างจะเป็นเหล็กหนานะครับตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ โอเคอย่างนี้เรามาติดตั้งกันเลยครับ ไป <coughs> ตัวน็อตจะเป็น เอ็ม แปด นะครับสี่ตัวนะครับ น็อตเราจะมีแหวนรองให้ทุกตัวนะครับ อ่ะหลังจากที่เราต่อกันตกออกไปแล้วนะฮะมันจะมีน็อตอยู่สี่ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าอย่างนี้ฮะอ่ะโอเคติดตั้งเลย ติดตั้งไม่ยากครับน็อตสี่ตัวขันเข้า เราขันประคองไว้ก่อนนะฮะ ด้านละตัวนะครับ ประคองไว้ก่อนนะครับ ตัวเนื้อเหล็กเรามันจะเป็นเหล็กหนา อ่าสามมิลนะฮะ ตัว เหล็กไดนี่จะเป็นยี่สิบสองจุด ยี่สิบสองจุดสี่นะครับ เป็นเหล็กเจ็ดหุ่นนะฮะ เป็นเหล็กพิเศษนะครับเป็นเหล็กเกรด เอ นะครับ ที่จะไม่แตก ไม่หักไม่งอนะฮะ ตัวนี้เราเคลมอยู่ที่ยี่สิบกิโลนะครับ นะฮะ เราค่อยๆตึงเข้าไปนะครับทีละตัวทีละตัวนะครับ อย่าขันแน่นภายใน ข้างเดียวก่อนนะครับ ตรงนี้เราจะมีจุกอุดยางให้นะครับ เดี๋ยวไปเอาจุกอุดมาไป <coughs> นี่ครับพอติดตั้งแล้วจะประมาณนี้นะครับ